เวลามีชีวิตอยู่อย่าได้ประมาท ให้พากันสวดมนต์ให้พร ภาวนาจำศีล อย่าปล่อยอย่าวาง อันนี้แหละเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตาย ส่วนหน้าที่การงานสมบัติเงินทองอะไรมากมายนั้น ก็จะทิ้งเกลื่อนอยู่บนโลกอันนี้ ไม่ไปกับเรา ส่วนไปกับเรามีแต่บุญ ให้พยายามสั่งสมบุญ เสียแต่ตอนนี้อย่าพากันประมาท เวลาตายแล้วจะไม่มีอะไรเกาะ ไม่มีอะไรติด มีแต่บุญกับบาปติดที่หัวใจ เพราะฉะนั้นให้สร้างบุญมากกว่าสร้างบาป ให้พยายามละบาป แล้วบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลให้มากขึ้นโดยลำดับ ตายแล้วใจก็เบาหวิว ใจมีบุญมีกุศลนี้เบาหวิว ใจของคนมีศีลธรรมนี้ไปได้เบาหวิว ใจของคนมีแต่บาป หาบแต่กรรมนี้จมเลย ให้พากันจำให้ดี
อย่าประมาทในบุญ และอย่าประมาทในกรรมเล็กน้อยว่าจะไม่ส่งผล ทุกอย่างที่เราทำไว้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนแล้วแต่รอวันส่งผลเสมอ วันนี้ยังมีโอกาสทำดี สร้างบุญบารมีจงรีบทำ เพราะกฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอครับ